ก็ขอเป็นบุญเป็นกุศลแม่ออก แม่ออกชื่อ จักรพงศ์ บุตรยา เด็กชายสุวิน จุถังท้าหัวโมทนาจำนวนเงิน200 บาทมาจากประเทศไทย ขอขอบใจสาธุก็เป็นบุญบุญกุศลอันประเสริฐเลิศล้ำ อาญาติพี่น้องมาจากตั้งใจตั้งใจมาร่วมโมทนาสาธุการในวันนี้ถือว่าเป็นวันสงกรานต์สรงน้ำพระพุทธรูป ญาติพี่น้องมาจากประเทศไทยก็สาธุขอให้บุญคำนำสู่ยิ่งยิ่งเด้อเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมดังหวัง เป็นธรรมปรารถนาเอาแก้วมณีโสตเศรษฐีแม่ออกยัง แม่ออกซาตี มาจากประเทศไทยหัวโมทนา200 บาท ขอขอบใจสาธุขอขอบใจเป็นบุญญาบารมีอันแห่งกล้า ก็ถือว่าเป็นผลบุญผลกุศลแม่ออกพ่อออกมาจากประเทศไทยที่ได้มาร่วมโมทนาสาธุการยกใส่เก้าเท่าสิวันในเทื่อนี้ก็ขอให้เป็นความสุขกายสบายใจสุขใจที่ถาวรมาไปที่ปาเสริฐจงเกิดในทางครอบครัวญาติโยม ญาติพี่น้องเฮาสาธุจะมาประกาศบุญส่วนหน้าขอให้เป็นความสุขกายสวัสดีสุขดีเจริญใจขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาทุกปีภาระปีกาลขอขอบคุณขอบใจ อาจารย์สันติสาสำคัญไปยังญาติพี่น้องมาจากต่างประเทศมาจากประเทศไทยก็ดีมาจากประเทศลาวก็ได้ครับพี่น้องมาจากประเทศ USA ก็ดีมาจากประเทศเกาหลีก็ได้ครับพี่น้องมาที่มีใจใส่ศรัทธาจะร่วมโมทนาก็ขอเรียนเชิญเจริญพร มากินข้าวร่วมพากินปลาร่วมเกลือกินกล้วยร่วมหวีกินปีร่วมกาอาบน้ำร่วมฟัง มาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมโมทนาสาธุการนำกันมาผูกคอต่อแขนก็ดีมากินน้ำมงคลหมากมันก็ดีพี่น้องมาขอผู้หายขอหายเจ็บ หายเวรหายภัยหายจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง แม่ออกที่มาโมทนาสาธุการก็ขอเรียนเชิญเจริญพรแม่ออกยกใส่เก้าเท่าใส่หัว สาธุขอขอบคุณขอบใจขอมีสุขมีใสทั้งไปทั้งกลับ ก็ขอมีสุขมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไปขอมีความสุขกายสบายใจมื้อนี้ได้มาพบพี่พ่อน้อง ทั้งประเทศไทยโอ้ยขอขอบคุณขอบใจเด้อขอขับพับกะลีขอเจริญเจริญไปด้วยคุณศีลคุณธรรมคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงเจริญเจริญสาธุ โมทนาบุญร่วมกัน อันนี้ก็ตามมาด้วยแม่ออก แม่ออก แม่วัดก็ด้วยครอบครัวคุณโมทนา50,000 กีบ มาจากเมืองปากซองสาธุขอขอบคุณขอบใจจังเลยจะหับพรไปออกเพื่อไปผูกแขนนำพระอาจารย์ ผูกแขนนำพระอาจารย์ ก็ถือว่าออกตนญาติโยมญาติพี่น้องเราได้มากราบได้มาไหว้ได้มาโมทนาสาธุการยกใส่เก้าเท่าสิวันในเทื่อนี้ก็ขอมีแต่ความสุขกายสบายใจสิปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังหวังสิปรารถนาเอาแก้วมณีโสตเศรษฐีก็ดีขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาทุกขีภาลามีการความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มี มาตามมาด้วยแม่ออก พอออกเกียรไม่ออก เบิร์มาจากบ้าน ปากสองโมทนา50,000 กีบสาธุขอขอบคุณใจอาพ่อพ่อกันแล้ว อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายิโนจัตโลธรรมวาสันติอายุวันโนสุขัง พาลังสาธุขอขอบคุณขอบใจไปยังออกสุดญาติโยม ญาติพี่น้องมาจากตั้งใจมาจากตั้งใจเลยออกพอออกตั้งจิตตั้งใจมากราบมาไหว้มาส่งน้ำพระในเทื่อนี้กันขอประสบความสุขกายสบายใจ ได้เนาะ เป็นบุญเป็นกุศลตลอดเลย